คุณผู้ชมคุณผู้ฟังผมเชื่อว่า อีกเรื่องที่กังวลกันมากๆเลยก็คือ คนที่เดินทางจากประเทศในแอฟริกาแล้วเข้าประเทศไทยในห้วงเวลาที่ผ่านมา
ค่ะ
เข้ามาแล้วกี่คน
ใช่โดยเฉพาะ 8ประเทศเสี่ยง
อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน
อืม
อยู่ที่ไหน
ค่ะ
อยู่ที่ไหน
รู้ไหมว่าเขาอยู่ที่ไหนอ่ะ
เอากันอย่างนี้
รู้ไหม
ตั้งแต่วันที่27พฤศจิกากระทรวงการต่างประเทศเขาระงับการให้ ลงทะเบียนThailand Pass เพื่อเข้าประเทศไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะหยุดแล้วแล้วก็ตั้งแต่1ก็ไม่ให้เข้าแล้ว
แล้วก็ตั้งแต่ 1ธันวา ประกาศชัดเจนเลยว่าห้ามคนจาก8ประเทศเสี่ยงในแอฟริกาเข้าประเทศไทย
ไม่ให้เข้า ใช่แม้จะลงทะเบียนผ่านก็ไม่ให้เข้าเราถือว่าเรายกเลิกเลยข้อตกลงตรงนั้น
ของใหม่ไม่เป็นไร
เออ
ของใหม่ไม่เป็นไรพับบล็อกแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ของเก่าคนที่เขาทะลักเข้ามาแล้วเนี่ย
ที่มาก่อนหน้า 27อ่ะก่อน27อ่ะ
เมื่อวานผมยึด ข้อมูลของสบคก็แล้วกัน
ค่ะ
ที่จริงตัวเลขของตม.มันมากกว่านั้นนะ
ถูกค่ะเป็นพันอ่ะ
แต่ช่างมันเถอะเอาสบคก็แล้วกัน เขาจะได้เหม็นขี้หน้าเราน้อยหน่อย <laughs> ชอบวิจารณ์ก็เยอะ ตัวเลขของสบคระบุว่าตั้งแต่ 15พฤศจิกาถึง27พฤศจิกา
ถึง27 ค่ะ
มีคนที่เดินทางจาก8ประเทศเสี่ยงในแอฟริกาเข้าประเทศไทยแล้วเป็นจำนวน
ค่ะ
รวมทั้งสิ้น333 คนแต่ใน
ค่ะ
333 คนจุดโฟกัสที่เขากังวลกันก็คือเข้ามาในระบบ sandbox ในระบบ sandbox เนี่ย255 คน
อืม
ใน255 คนออกนอกประเทศกลับออกไปแล้ว3เหลือ252
เหลือ252นะกลุ่มแซนด์บ็อกซ์
ทีนี้ถ้าถามว่ากลุ่มที่อ่อนไหวที่สุดและต้องตามตัวให้เจอมากที่สุดก็คือกลุ่มนี้
อืม
ใน252ขณะนี้ตามตัวได้แค่11
แล้วที่เหลือไม่รู้
ที่เหลืออยู่ที่ไหน
กำลังพยายามตามอยู่
ที่เหลืออยู่ที่ไหนต้องตามตัวมาตรวจซ้ำให้หมด
ค่ะ ตราบใดเขายังไม่ออกจากประเทศเราอ่ะต้องตามตัวมา
เมื่อวาน ผมก็งงๆนะ ทำไมมันตามตัวยาก
ไหนตอนเข้ามาให้สแกนแอปไงแล้วบอกจะติดตามตัวได้จะรู้ว่าเขาไปที่ไหนท่องเที่ยวที่ไหนเขาต้องแจ้งเราไงอย่างละเอียดไง
จำได้ว่าตอนที่
จะเปิดอ่ะ
เปิดให้มีระบบ sandbox ก็คือ ต่างชาติเข้าประเทศไทยได้ค่อนข้างฟรีผมใช้คำว่าค่อนข้างฟรีรายละเอียดผมข้ามนะ
อืม
ไอ้ระบบ sandbox คือเข้าประเทศในระบบ sandbox เนี่ยต่างชาติก็เข้าประเทศไทยได้ค่อนข้างฟรีแต่ เจ้าหน้าที่ก็ปลอบประชาชนว่าอย่ากังวลจะเอาเชื้อเข้ามาเพราะจะมีระบบติดตามตัวโหลดแอป
โหลดแอปตามได้ตลอดไปที่ไหนวันไหนไปเดินทางไปไหนตามได้หมด
ตามได้ตลอด อยู่ตรงจุดไหนในประเทศไทยตามได้หมด
อืม
อันละวันนี้เกิดอะไรขึ้น
ตามยังไม่เจอเจอแค่11ไง
เมื่อวานเนี่ย นักข่าวก็ถามนายกลุงตู่
อืม
เรื่องการติดตามตัว252คน
ค่ะ
ไปถึงไหนอะไรอย่างไรไปฟังท่านนายกตอบคำถามสักนิดสิครับ
อืม เชิญค่ะ
ก็เขาติดตามอยู่ ฟังเขาติดต่อกระทรวงสาธารณสุขเขาก็ ออกข่าวมาแล้ว แล้วคนที่อยู่ในพื้นที่ก็ถ้าช่วยก็เข้ามาแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ
สั้นๆแต่ได้ใจความที่เหลือน้ำสั้นๆได้ใจความที่เหลือน้ำฟังกันแค่นี้ก็พอ เมื่อถามถึงเรื่องนี้คำแรกท่านนายกบอกว่าเขากำลังติดตามอยู่
หมายถึงกระทรวงสาธารณสุขกำลังติดตามอยู่
เขากำลังติดตามอยู่ ประเด็นที่สองที่น่าสนใจก็คือ ท่านนายกขอให้ประชาชน
ช่วย
ช่วยแจ้งเบาะแส ช่วยบอกร่องรอยไปเจอร่องรอยชาวต่างชาติจากแอฟริกาที่ไหนอะไรอย่างไรส่งสัญญาณกันเข้ามาด้วย
เอาง่าย
ส่งพิกัดเข้ามาด้วย
เอาง่ายๆไหมเพราะว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเวลาจะไปพักที่ไหนเขาต้องใช้พาสปอร์ตใช่ป่ะ เราก็ขอความร่วมมือที่พักนะไม่ว่าจะเป็นโฮมสเตย์ใหญ่เล็กต่างๆแจ้งเราได้ไหมถ้ามีนักท่องเที่ยวที่ถือสัญชาติ8ประเทศกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้ให้แจ้งมาที่ภาครัฐให้แจ้งมาที่ศบคหรือแจ้งที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดีไหม ง่ายๆดีไหมเพราะว่าเขาก็ได้เป็นหูเป็นตาไง
เอ้าแล้วไหนบอกโหลดแอปตามได้ตลอดเวลาไง
ไม่รู้
ผมพูดตั้งแต่เมื่อวานนะไม่แน่นะเรื่องแอฟริกาเที่ยวนี้
จะเจอขยะใต้พรม
มันเหมือนปฏิบัติการเลิกพรมเมื่อเลิกพรมขึ้นมาเนี่ยใต้ฝุ่นเนี่ยเจอไม่ใช่ใต้ฝุ่น ใต้พรมเนี่ยเจอฝุ่นบานเลย
จะได้สังคายนาสักทีหนึ่งไหมจะได้จัดการสักที
แต่ว่ากันที่จริงนะ ระบบตม.มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคือถ้าคุณไปต่างประเทศเนี่ยถ้าคุณเข้าเมืองเขานะ
ค่ะ
แล้วคุณไปอยู่ที่ไหนเนี่ยคือเขาตามตัวคุณได้นะ
ตม.ไง
ตม.เขาประสานกับเครือข่ายตำรวจหน่วยอื่นๆด้วย
เขามี
เขาตามตัวได้
ทำไมไม่ประสานตม.ล่ะให้ตม.ช่วยตามให้อ่ะ
ตม.เขาตามอยู่ถูกสั่งให้ตาม
แล้วเจอไหม
อีกแรงหนึ่ง ไม่รู้
อ่ะ ว่ากันไป